สวัสดีตอนแรงๆครับพี่น้องบ้านเฮา ครับพี่น้องพาพี่น้องบ้านเฮาขี่รถเล่นพี่น้อง นี่ครับ ชมบรรยากาศงามๆครับพี่น้อง ตอนแรงๆเนาะ สวนยางพี่น้อง โอ้ยเบิ่งเอารถครับธรรมชาติบ้านผม สวยงามทำไหนเบิ่งเอาครับพี่น้อง งามครับพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นป่าอ้อยครับพี่น้อง ป่าหยางครับพี่น้องบรรยากาศตอนแรงๆเนาะ อากาศดีครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ้านเฮาเก็บบักม่วงครับพี่น้อง ครับมืดมากแล้วพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิตกบ่ตกครับพี่น้อง นี่เป็นทางเขาให้ครับพี่น้อง ทางเขาให้เขาสวนครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับตอนแรงๆ พาพี่น้องบ้านเฮามาเก็บบักม่วง ม่วงกับมีบักมี่กับมีครับพี่น้อง ครับไปได้มาถึงกกต้นบกม่วงแล้วครับพี่น้อง ต้นบกม่วงครับ
มื้อนี้เฮามาดึกบักม่วง
ตัวแสบครับ พ่อครัวตัวแสบ นี่ครับ มาเก็บบักม่วงครับพี่น้องนี่ครับ
กินเลย ต้นนี้ข้างหลายแต่พี่น้อง
นี่ครับรุ่นนี้แหละครับหมากหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง
ม่วงดี
นี่ครับ
ม่วงดีน้ำ
งามเลยครับพี่น้อง นี่แมนหมดเลยครับจนมันเน่าแล้วพี่น้อง ไม่ได้เขามาโดนไรครับจนมันเน่า หมากดีก็มีพี่น้องนี่นี่ครับหมากงามนะครับนี่ ปาดกินกับเขาได้สบายเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง หล่นแก้วเลยพี่น้องเลย โอ้นี่ข้างต้นครับพี่น้อง ซุกที่ข้างต้นครับคุณครับ เห็นว่าพี่น้อง นี่หล่นเต็มเลยพี่น้องข้างล่างพี่นี่ครับ พอได้มาหลายมือครับพี่น้องเบิ่งเต้หงมองล้นเต็มเลยพี่น้องเลยพี่ครับพี่น้อง ตะวันซ้อนบ่คุณ นั่นลูกชายมาซอยเก็บครับพี่น้อง
มองดี
บ่ได้เขามาหลายมือก็สุกเน่าเบิดพี่น้อง เก็บให้คนกินพร้อมให้หมูกินพร้อมพี่น้อง คนก็กินหมูก็กินครับ
คนจะกินหมูจะกินพี่น้อง
อืม คนก็กินหมูก็กินพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮาก็จั่งซี้แหละครับ
ได้แล้วครับ ได้แล้ว
ใช้ชีวิตแบบนี้แหละพี่น้อง
ก็ พี่พ่อ เอา
อยู่แบบนี้ว่าแต่บ่เดือดร้อนผู้ใดก็พอใจละพี่น้องเอ้ยอยู่ซ้ำที่เฮามี ไปดิ้นรนหลายก็บ่ได้ครับพี่น้อง อยู่บ้านเฮาคันบ่สร้างหนี้สร้างสินหลายก็อยู่ได้ครับพี่น้อง หากินไปนำบ้านเฮาก็พอได้ใช้อยู่ครับ แต่ว่าอย่าไปสร้างหนี้สร้างสิน คันสร้างหนี้สร้างสินก็อยู่ยากครับบ่ว่าอยู่ไสคือกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องโอ้ยหล่น
ซอยเนี้ย
เอาว่างไว้พุ่นเลยลูกพุ่น
บอบักหลาเก็บได้
เบิ่ง เบิ่งดิพี่น้อง
บักหลาเก็บมะม่วงดีได้หลายหน่วยแหละ
หล่นหลายแห่งครับบ่ได้มาหลายมือครับพี่น้อง
นี่ พี่น้องเบิ่งไปละ
เบิ่ง พุ่น
นี่
หล่นบ่ทันเบิดอยู่พี่น้อง
นี่มีแต่บักม่วงดีครับพี่น้อง
ทั้งต้นก็ยัง ครับพี่น้อง
ยัง
นี่คนเก็บสวย
แต่ว่า
นี่ครับพร้อมครับแน่นอนแห้ง
อันนี้ก็คือเหมือนต้นแบบนี้
นี่บักหมี่ครับพี่น้อง
บักมี
อุ้ยดกครับพี่น้อง
ดก ครับ
เบิ่งเอาลวดแต่หมากใหญ่ๆครับพี่น้องพุ่น เบิ่งบักหมี่ครับ ดกเป็นดกเลยพี่น้อง
ดกเป็นดกเลย
พุ่น บ่ทันได้เต็มที่ปานใดครับพี่น้อง ดกเป็นดกเลยครับบักหมี่พุ่นนะ เทิงๆโอ้ยคักแน่พี่น้อง อีหลีเลยครับพุ่น ดกเป็นดก พาพี่น้องเข้ามาส้มกัน เนาะครับเนาะ เบิ่งที่พี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮาบรรยากาศ ก็งามครับพี่น้อง ตอนแรงๆเนาะพี่น้องเนาะเทิงๆนี่ก็สิเป็นป่ายางนี่ครับ มืดมากแล้วครับพี่น้องเบิ่งรถตกหรือบ่ตกบ่ฮู้ครับแต่ว่ามืดมาแล้ว ข้างนี้ก็สิเป็นสวนยางพี่น้องเบิ่งภูเขาครับคุณเห็นบ่ครับภูเขา ก็สิเห็นภูเขาความครับพี่น้อง ไก่ป่าหลายหลายพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นต้นมะขอพี่น้องคุณเทิงๆหมดครับ ลูกตะขอครับดกเป็นดกเลยพี่น้องนี่ต้นน้อยๆแต่ว่าหักดกครับ บรรยากาศเข้าท่าเลยพี่น้อง
บรรยากาศครับพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้นำในเด้อพี่น้องเด้อคันท่านใดที่รับชมคลิปนี้ครับ
ตั้งปัง
ขอบคุณครับพี่น้องบ้านเฮา